ตื่นเช้ามาก็บิดขี้เกียจกันหน่อยนะคะทุกคน ไปขายของ น่าจะหน้าค่ายอะ วันนี้วันพฤหัสมีนัด มีอังคารกับพฤหัส แม่จะเอาไปเหรอ อ๋อ ก็เอาไปเด เออ ไปหากุญแจรถมอไซค์ก่อนนะ มีใครตื่นเช้ากันบ้างคะ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วทำอะไรกันบ้างเอ่ย กุญแจรถมอไซค์ คิดก่อนนะ เก็บดีมาก ไม่รู้ไว้ตรงไหนบ้าง วันนี้นาจะมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า มีคนถามกันเยอะนะคะ ว่าทำไมนาถึงกลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทำไมถึงไม่อยู่กรุงเทพต่อนะคะ <coughs> แล้วทำไมไม่อยู่กับสามี มาอยู่ทำไมที่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นวัฏจักรของชีวิตคนนะคะ ตอนเราเป็นเด็กเราก็อยากไปนู่นไปนี่ถูกไหม เราก็อยากไป เขาบอกทำงานที่นั่นดีที่นี่ดีเราก็ไปใช่ไหมคะ เขาบอกว่าทำงานที่กรุงเทพดี ดีแล้วไง ดีก็ไปค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กเนาะ ใครว่าอะไรดีเราก็ไป แต่พอเราไปอยู่กรุงเทพได้สักพักหนึ่ง มันก็คงไม่ใช่จริตของเราละเนาะเราก็ไม่ชอบอะค่ะ <coughs> เราก็ไม่ชอบ มันเป็นความวุ่นวาย มันเป็นความที่แบบ มันไม่ใช่ตัวเราอะเนาะก็อยู่ไป แต่ก็ทนอยู่นะคะ ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ ก็อยู่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ จนมาถึงล่าสุดใช่ไหม ก็ มีเหตุที่จะต้องให้ หมดหน้าที่การงานเนาะเราก็เลยตัดสินใจว่าอยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็มีแต่แบบสภาพจิตใจมันก็แย่แย่ยังไงก็สิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ได้ถูกอกถูกใจเราสักเท่าไหร่เราก็เลย ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านดีกว่านะมาตั้งหลักอยู่ที่บ้าน คนอื่นเขาอยู่กันได้เยอะแยะไปทำไมเราจะอยู่ไม่ได้นะคะ ก็เลยลองกลับมาอยู่เนาะ <coughs> พอลองกลับมาอยู่ เราก็ต้อง มีความคิดใหม่มาเป็นแบบ เจ้าของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประมาณธุรกิจส่วนตัวเนาะก็มาทำงานของตัวเองทำนั่นทำนี่หยิบจับอันนั้นทีอันนี้ทีก็หยิบจับไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะเจอตัวที่ใช่สำหรับเราในต่างจังหวัดใช่ไหมในบ้านเกิดของเราเราก็ทำไปค่ะ แล้ว <coughs> ที่เรากลับมาอยู่ใช่ไหม กลับมาอยู่ มันก็ต้อง ค้นต้องหา ต้องสู้เนาะว่าเราจะทำอะไรดีที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งแรกที่นาเห็นก็ เลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ เลี้ยงเป็นหอยเชอรี่สีทอง ถามว่าเลี้ยงง่ายไหมก็ง่ายตลาด รองรับมีไหมมีค่ะ ถ้าเราเลี้ยงได้เยอะ เราจะส่งขายให้ใครก็ได้นะคะ เพราะว่า ก็มีคนทาบทามติดต่อเข้ามาแล้ว 2-3 เจ้านะคะ ขอซื้อหอยเชอรี่ นะคะ ในไซส์ที่พร้อมรับประทานนะคะ ประมาณเหรียญ10นะคะ แต่ว่าของเราอะ เราไม่ได้ทำฟาร์มใหญ่ขนาดนั้น เราไม่มีส่งแบบ10โลแล้วค่ะ ก็ถ้ามีได้ถ้าเก็บก็น่าจะได้ไม่เกิน3โล5โลอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้แค่นั้นนะคะ ถามว่าจะทิ้งหรือจะเลี้ยงต่อนะคะ หอยเชอรี่ก็ยังเลี้ยงต่อค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ ลงทุนไปแล้วก็เลี้ยงต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกหอยเขาก็มีเยอะนะคะ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมก็มีสิคะ พอลูกหอยมันเริ่มเยอะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ นกตัวนี้แหละค่ะ เนี่ยนก เขาเรียกอะไร นกชนิดเนี้ย ชอบมาแอบกินลูกหอยนะคะ เราก็เลยทำการล้อมตะข่าย มันก็เงียบๆลงไปบ้างนะคะ พอกลับมาอยู่เราก็ไปขายเครปใช่ไหมเครปญี่ปุ่นเนาะขายเครปญี่ปุ่น แล้วก็ขายยำขายข้าวยำอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ขายปลาแซลมอนย่างนะคะ <coughs> ถามว่าตอบโจทย์ได้หรือยังก็ยังแต่เราก็ไม่ถอยเนาะก็สู้ต่อไปก็หาวิธีการต่อไปนะคะ หาวิธีทำต่อไปเรื่อยๆนะคะทำจนกว่ามันจะสำเร็จแหละเราต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมบ้านเกิดเราเราต้องอยู่ให้ได้ค่ะ บ้านเกิดเราเราต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็เรื่องที่ <coughs> คนชอบถามนะคะ ว่าทำไมแฟนถึงไม่มาอยู่ด้วยนะคะ ว่าทำไมสามีถึงไม่มาอยู่ด้วย จริงๆแล้วความเป็นสามีภรรยานะคะ เขาจะอยู่ที่ไหนเราจะอยู่ที่ไหน มันก็เป็นเรื่องของใจนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าเขาไว้ใจเราเราไว้ใจเขา ใครจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับนานะเป็นคนที่แบบง่ายๆนะคะ เขาอยู่ที่ไหนก็ได้ เราอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่ซื่อสัตย์ต่อกันถูกต้องไหมคะ ไว้ใจสักอย่างเนาะ คนเรา <coughs> อย่าไปคิด เขาเรียกว่า อย่าไปคิดเยอะค่ะว่า คนคนนี้เป็นของเราต้องเป็นของเราคนเดียว ต้องอยู่กับเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ คิดไปก็เครียด เครียดไปเปล่าๆค่ะ อย่าคิดเยอะค่ะ <coughs>
เออยู่บนรถไหมเนี่ย
ฮะอยู่นี่ไปเอามาแล้ว
ก็ต้องเอารถใหญ่ไปซื้อของดิไม่งั้นก็ยืมรถไอ้ตั้นก็ได้เด้อถ้ามันอยู่ไปซื้อของมาเด้อ
อืม
ยืมรถไอ้ตั้นมาไป เอาเนี่ย
นาเชื่อเนาะนาเชื่อว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานาคิดว่าน่าจะมีคนที่กลับมาอยู่ต่างจังหวัดกลับมาอยู่ถิ่นฐานบ้านตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมกลับมาแล้วเราก็ต้องมาคิดค้นมาหาข้อมูลว่าเราจะทำอะไรกันดีให้ชีวิตของเราไปต่อได้ใช่ไหมคะ แล้วช่วงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ ถ้าเป็นคนที่คิด ในแง่ไม่ดีกับตัวเองใช่ไหมก็จะโทษตัวเองว่า ทำนั่นทำนี่มาเยอะแยะ แต่ทำไมชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ เหนื่อยจังทำนู่นทำนี่มาทำไมถึงไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปโทษตัวเองเลยค่ะเราก็ทำของเราดีที่สุดแล้วแต่มันยังไม่ถึงเวลาของเราก็แค่นั้นเองเนาะคิดง่ายๆ เมื่อถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวมันมาเองค่ะเนาะ แล้วก็ สินค้าตัวนี้ มีใครเคยเห็นสินค้าตัวนี้ไหม น่าจะมีมา7 ปีแล้วนะ แม่เรียกหรือเปล่า สินค้าตัวนี้เขามีมา7 ปีแล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเห็นเคยกินบ้างไหม ใครคุยกันใครเรียกอะไรใครเหรอ อันนี้เป็นกาแฟนะคะ กล่องนี้280 บาทเนาะ280 บาทนะคะ กินแล้วได้อะไรใช่ไหม กินแล้วมันต้องกาแฟเนี้ยที่เขาอยู่มาได้ตั้ง7 ปีเนี่ย มันต้องมีดีกว่ากาแฟที่อยู่ตามท้องตลาดถูกต้องไหมคะ มันก็จะมีพวก เขาเรียกอะไร สายสุขภาพเนาะ ใครมีพ่อแม่นะคะ ลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า ที่คุณรักแล้วก็เคารพมากๆค่ะ คุณอยากเขากินกาแฟอยู่แล้วทุกวันใช่ไหม คุณอยากให้เขามีสุขภาพที่ดี คุณก็แค่ หากาแฟดีๆสักตัวหนึ่งไปให้เขาดื่มเนาะ วันละซองเงี้ย สุขภาพเขาก็จะเริ่มดีขึ้นถูกไหม กาแฟตัวนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ กินเนี่ยคือแบบ อะไรนะ บำรุงเหรอ บำรุงสายตานะคะ สำหรับใครที่ตาพร่ามัว บำรุงสายตานะคะ บำรุงข้อเข่านะคะ ทำให้ผิวดูดีขึ้นนะคะ สายตาไม่ดีข้อเข่าไม่ดีนะคะ ทานได้เลย พวกคอเลสเตอรอลไขมันอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเบาหวานอะไรเงี้ยทานได้นะคะ ไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อนะคะ มีเคสตัวอย่างที่กินแล้วเห็นผลดีจริงๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่มาเจอ ไลฟ์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่นาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะลองซื้อไปทานนะคะ มีโปรโมชั่นเนาะจาก 280 บาท เหลือ 250 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งนะคะ สามารถสั่งกับแม่นาได้เลยนะ พร้อมส่งให้ตลอดค่ะ นี่ การันตีถึงความมีคุณภาพนะคะ สุขภาพดีมีขายที่นี่นะคะ ที่ไหนที่นี่ที่นาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีตัวแปดเซียน มีใครเคยรู้จักแปดเซียนไหมคะแปดเซียนก็ดังมากนะในจังหวัดเพชรบูรณ์ มี ผู้ป่วยที่เขามีปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับสมองนะคะ พี่เขาไปผ่าตัดสมองมา4ครั้งนะคะ แล้วพี่เขาก็กินแปดเซียนเข้าไป ตอนนี้พี่เขาไม่ต้องผ่าตัดอะไรเพิ่มเติมแล้ว แต่ว่าต้องไปหาหมอเพื่อเช็คความปกติของสมองใช่ไหม อันนี้นาไปเจอมาตัวเป็นๆเมื่อวานเลยเนาะพี่เขาต้องผ่าตัดสมองอะค่ะ4ครั้ง พอหลังจากผ่าตัด4ครั้งแล้วพี่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาต้องดูแลตัวเองเขาต้องหาสินค้าอะไรดีๆมากินใช่ไหมเขาก็เลยไปเอาแปดเซียนมากิน มาลองกินดูพอกินแปดเซียนไปเขากลับไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ต้องผ่าซ้ำแล้วนะคะ อันนี้คือดีมากๆอันนี้มีตัวตนนะคะไม่ได้พูดลอยๆเนาะสามารถเขาเรียกว่าอะไรดีอะถ้าอยากรู้ว่าเป็นพี่คนไหนอย่างเงี้ย มาเจอนาได้ที่เพชรบูรณ์นะคะเดี๋ยวนาจะพาไปดูเนาะ สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีพี่อ้อมนะคะ นาก็มาพูดทั่วไปเกี่ยวกับการกลับมาใช้ชีวิตที่จังหวัดเพชรบูรณ์เราเนาะ การอยู่เมืองกรุงก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งการกลับมาใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดของเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมคะมันอยู่ที่ความคิดเราเนาะถ้าเราคิดว่าเราอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้สิเนาะขนาดเรา ไม่ใช่คนกรุงเทพเราไปอยู่กรุงเทพตั้ง10-20 ปีเรายังอยู่ได้เลยทำไมเรากลับมาอยู่บ้านเราเราจะอยู่ไม่ได้เนาะ มันก็เป็นคำถามของ คนหลายๆคนที่นี่นะคะที่เขาชอบถามว่าทำไมถึงกลับมาอยู่บ้าน ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้เนาะก็ อยากอยู่อ่ะบ้านเราอ่ะเราก็อยากอยู่เนาะ แล้วก็การแยกกันอยู่กันกับสามี ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกกันถูกต้องไหมคะ แค่เข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมจะอยู่ที่ไหนก็ได้เนาะ งั้นนาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนาไปทำ กับข้าวอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่นาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ